สวัสดีนักเรียนชั้นป.3 โรงเรียนบ้านโนนสบายทุกคนนะคะ วันนี้วันอังคารที่ 3 สิงหา พุทธศักราช 2564 วันนี้เราจะเรียนในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เรื่องการบวกจำนวน 3 จำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน 100,000 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราทบทวนไปแล้วใช่ไหมคะว่าการบวกจำนวน 2 จำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน 100,000 ทำอย่างไรบ้าง มาสัปดาห์นี้จะเป็นเรื่องการบวกจำนวน 3 จำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน 100,000 เรามาดูกันเลยค่ะ การบวกจำนวน 3 จำนวนก็คือจะมีจำนวนทั้งหมด 3 จำนวนนะคะ แล้วให้นักเรียนหาค่าของการบวก เราจะหาค่าอย่างไร อันดับแรกก็เราก็จะหาค่าโดยการจัดกลุ่มเนาะ แบ่งการหาคำตอบออกเป็น 2 ขั้นตอน คุณครูจะให้ 32,656 นี้เป็นจำนวนที่ 1 บวกด้วย 15,624 เป็นจำนวนที่ 2 บวกด้วย 5,975 เป็นจำนวนที่ 3 วิธีหาคำตอบเราจะแบ่งออกเป็น 2 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 เราจะนำจำนวนที่ 1 บวกกับจำนวนที่ 2 นะคะ เราก็จะได้ 32,656 บวกกับ 15,624 แล้วเราก็หาคำตอบด้วยวิธีบวกใช่ไหมคะ คำตอบนี้จะเป็นคำตอบที่ได้จากจำนวนที่ 1 และจำนวนที่ 2 ซึ่งเรายังไม่ได้บวกจำนวนที่ 3 เข้าไปใช่ไหมคะ ฉะนั้นตัวนี้จะเป็นขั้นตอนที่ 1 พอเราได้คำตอบในขั้นตอนที่ 1 เสร็จแล้ว เราจะมาเริ่มทำในขั้นตอนที่ 2 ขั้นตอนที่ 2 คือเราจะนำจำนวนที่เหลือก็คือจำนวนที่ 3 5,975 มาบวกกับอะไร บวกกับคำตอบของจำนวนที่ 1 และจำนวนที่ 2 ก็จะกลายเป็นตัวตั้งใช่ไหมคะ คำตอบของจำนวนที่ 1 บวกจำนวนที่ 2 จะกลายมาเป็นตัวตั้ง แล้วเอาจำนวนที่ 3 มาบวกต่อ พอเราบวกหาคำตอบเสร็จแล้ว เราก็จะได้ผลลัพธ์หรือคำตอบสุดท้ายที่ถูกต้องใช่ไหมคะ เรามาดูตัวอย่างวิธีการทำตัวนี้ในแบบฝึกหัดของนักเรียนหน้าที่ 21 ใช่ไหมคะ คำชี้แจงเขาบอกว่าหาผลบวกของจำนวน 3 จำนวน โดยเติมตัวเลขลงในกรอบสี่เหลี่ยม ตัวนี้ซึ่งในแบบฝึกหัดของนักเรียนหน้าที่ 21 เขาก็จะตั้งบวกมาให้นักเรียนเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนหาคำตอบในกรอบสี่เหลี่ยม 2 ที่ใช่ไหมคะ กรอบที่ 1 จะเป็นคำตอบของจำนวนที่ 1 บวกจำนวนที่ 2 ได้คำตอบแล้วตัวนี้ก็จะกลายเป็นตัวตั้ง แล้วนำจำนวนที่ 3 มาบวกต่อ สุดท้ายเราก็จะได้ผลลัพธ์หรือคำตอบของการบวกจำนวน 3 จำนวนนี้ใช่ไหมคะ เราลองดู คุณครูจัดกลุ่มให้เป็นจำนวนที่ 1 จำนวนที่ 2 จำนวนที่ 3 ใช่ไหมคะ ตัวนี้ก็จะเป็นจำนวนที่ 1 บวกกับจำนวนที่ 2 เราก็หาคำตอบด้วยการบวก บวกเสร็จเราก็จะได้ตัวนี้ ซึ่งเป็นผลลัพธ์ของจำนวนที่ 1 บวกจำนวนที่ 2 ก็จะกลายเป็นตัวตั้ง และบวกต่อด้วยจำนวนที่ 3 พอเราบวกเสร็จ เราก็จะได้คำตอบของจำนวน 3 จำนวนนี้ที่บวกกัน เรามาดูการทำแสดงวิธีทำพร้อมกันค่ะ จากโจทย์นะคะ จากโจทย์ก็คือ 27,150 บวก 6,059 บวก 7,657 เท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมคะ คุณครูก็จะจัดกลุ่มของจำนวน ตัวนี้ให้เป็นจำนวนที่ 1 จำนวนที่ 2 และจำนวนที่ 3 เราจะมาทำขั้นตอนแรกก็คือนำจำนวนที่ 1 บวกจำนวนที่ 2 ก็จะได้ 27,150 บวกกับ 6,059 นักเรียนดูนะคะ ตัวตั้งจะเป็นหลักหมื่น ตัวบวกจะเป็นหลักพัน ฉะนั้นเวลาเราตั้งบวก ตั้งให้ตรงหลัก และคำตอบนักเรียนบวกหลักไหน คำตอบก็จะต้องเขียนให้ตรงหลักนั้นด้วยนะคะ เราก็จะมาบวกจำนวนที่ 1 บวกจำนวนที่ 2 เราก็จะเริ่มบวกจากหลักหน่วยก่อนเสมอใช่ไหมคะ 0 0 บวก 9 ก็ได้ 9 ก็ใส่ 9 ให้ตรงกับหลักที่เราบวกก็คือหลักหน่วย 5 บวก 5 ได้ 10 ใส่ 0 ทด 1 ในหลักต่อไป 1 บวก 0 ได้ 1 บวกตัวทดอีก 1 ก็ได้ 2 7 บวก 6 ได้ 13 ใส่ 3 ทด 1 ในหลักต่อไป 2 ไม่มีตัวบวกแต่มีตัวทดก็บวก 2 บวก 1 ได้ 3 ตัวนี้ 33,209 จะเป็นคำตอบของจำนวนที่ 1 บวกกับจำนวนที่ 2 ซึ่งจะกลายเป็นตัวตั้ง เพราะเรายังมีอีก1จำนวนที่ยังไม่ได้บวกใช่ไหมคะ ขั้นตอนที่ 2 เราก็จะนำจำนวนที่ 3 มาบวก ตัวนี้คือจำนวนที่ 3 7,657 เราก็จะหาผลบวก 9 บวก 7 ได้ 16 ใส่ 6 ทด 1 ในหลักถัดไป 0 บวก 5 ได้ 5 บวกตัวทดอีก 1 เราก็ได้ 6 2บวก6ได้8 3บวก7ได้10ใส่0ทด1 3บวกตัวทดอีก1ได้4ฉะนั้นเราบวกจนครบแล้วใช่ไหมคะจำนวนที่1จำนวนที่2และจำนวนที่3เราก็จะได้คำตอบข้อนี้ก็คือ 40,866 ดังนั้น 27,150 บวก 6,059 บวก 7,657 จะมีค่าเท่ากับ 40,866 นะคะ เรามาดูอีกข้อหนึ่งนะคะข้อถัดไป จากโจทย์ 32,656 บวก 15,624 บวก 5,975 เท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมคะเราก็จะจัดกลุ่มของจำนวนก็คือให้เป็นจำนวนที่1จำนวนที่2และจำนวนที่3ขั้นที่1เราก็จะนำจำนวนที่1บวกกับจำนวนที่2ใช่ไหมคะเราก็จะได้ 32,656 บวกกับ 15,624 เราก็จะหาคำตอบของ2จำนวนนี้ก่อน6บวก4ได้10ใส่0ทด1 5บวก2ได้7บวก1ได้8 6บวก6ได้12ใส่2ทด1 2บวก5ได้7บวกตัวทดอีก1ได้8 3บวก1ได้4จำนวนที่1บวกจำนวนที่2ก็จะมีค่าเท่ากับ 48,280 ซึ่งจะกลายเป็นตัวตั้งนะคะต่อไปเราก็จะนำจำนวนที่3มาบวกต่อ ก็ เอา 5,975 บวกต่อก็จะได้0บวก5ได้5 8บวก7ได้15ใส่5ทด1 2บวก9ได้11บวก1บวกตัวทดอีก1ได้9 10 11บวกตัวทดอีก1ได้12ใส่2ทด1 8บวก5ได้13บวกตัวทดอีก1ได้14ใส่4ทด1 4บวกตัวทดอีก1ได้5ใช่ไหมคะฉะนั้นทั้ง3จำนวนบวกกันแล้วได้คำตอบก็คือ 54,225 ดังนั้น 32,656 บวก 15,624 บวก 5,975 จะมีคำตอบเท่ากับ 54,255 สองข้อที่ผ่านมานี้จะเป็นตัวอย่างในการทำแบบฝึกหัดของหน้าที่ 21 นะคะ ต่อไป จะแบ่งการบวกออกเป็น2ขั้นตอนที่จะไม่เหมือนตัวอย่าง2ข้อที่ผ่านมานะคะ ซึ่งจะ แสดงวิธีหาผลบวกของจำนวน3จำนวนในแต่ละข้อ ตัวนี้จะเป็นหน้าที่22และหน้าที่23ซึ่งในแบบฝึกหัดของนักเรียนก็จะมีโจทย์ให้มาอย่างนี้ใช่ไหมคะ หน้าตาโจทย์จะให้มาเป็นแบบนี้และแบ่งการหาคำตอบออกเป็น2ขั้นตอน2ฝั่งโดยไม่ได้เหมือนข้อที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้เนาะ เราก็จะทำเหมือนเดิม เราก็จะแบ่งกลุ่มเหมือนเดิมค่ะจำนวนที่1จำนวนที่2จำนวนที่3ขั้นตอนที่1ทำเหมือนเดิมเลยค่ะก็คือนำจำนวนที่1มาบวกจำนวนที่2แล้วเราก็จะได้คำตอบใช่ไหมคะ จากนั้นยังไม่ได้ตอบเลยทันทีเราจะต้องไปทำขั้นตอนที่2ต่อก็คือนำคำตอบในขั้นที่1นี้มาเป็นตัวตั้ง เสร็จเราก็นำจำนวนที่เหลือคือจำนวนที่3นี้มาบวกต่อถึงจะได้คำตอบที่ถูกต้องของ3จำนวนนะคะแล้วเราก็สรุปว่าดังนั้น ทั้ง3จำนวนนี้บวกกันได้ค่าเท่าไหร่จากนั้นเราก็ตอบ วิธีการตอบเราจะตอบเป็นตัวเลขไทยนะคะ เรามาดูตัวอย่าง การทำ จากคำชี้แจงเขาบอกว่าแสดงวิธีหาผลบวกของจำนวน3จำนวนในแต่ละข้อ จากโจทย์ให้มาคือ 32,656 บวก 15,624 บวก 5,975 นะคะ ตัวนี้คุณครูกำลังจะอธิบายการทำแบบฝึกหัด ในหน้าที่22 และหน้าที่23 นะคะ เราก็จะทำเหมือนเดิม ก็คือให้เป็นจำนวนที่1จำนวนที่2จำนวนที่3ใช่ไหมคะ ต่อไปเราจะทำขั้นตอนที่1ขั้นตอนที่1ก็คือนำจำนวนที่1บวกจำนวนที่2ได้ 32,656 บวก 15,624 เราก็จะเริ่มบวกจากหลักหน่วยก่อน ได้6บวก4ได้0ใส่0ทด1 5บวก2ได้7บวกตัวทดอีก1ได้8 6บวก6ได้12ใส่2ทด1ได้7บวกตัวทดอีก1ได้8 3บวก1ได้4ฉะนั้นคำตอบในขั้นที่1ก็คือจำนวนที่1บวกจำนวนที่2เราจะได้ 48,280 ต่อไปนี่คือเสร็จเรียบร้อยในขั้นตอนที่1เราจะไปทำขั้นตอนที่2ในขั้นตอนที่2เราจะนำคำตอบในขั้นตอนที่1นำไปเป็นตัวตั้งของการบวกนะคะและนำจำนวนที่3ที่เหลือมาบวกต่อ แล้วเราก็หาคำตอบด้วยการบวก0บวก5ได้5 8บวก7ได้15ใส่5ทด1 2บวก9 ได้ 11 บวกตัวทดอีก 1 ได้ 12 ใส่ 2 ทด 1 8 บวก 5 ได้ 13 บวกตัวทดอีก 1 ก็ได้ 14 ใส่ 4 ทด 1 4 บวก 1 ก็ได้ 5 ใช่ไหมคะ จากนั้นเมื่อเราเสร็จในขั้นตอนที่ 2 แล้ว เราก็จะได้คำตอบสุดท้ายก็คือ 54,225 และก็เอามาเขียนสรุป ดังนั้น 32,656 บวก 15,624 บวก 5,975 เท่ากับ 54,225 และก็เขียนตอบด้วยตัวเลขไทยใช่ไหมคะ มาดูอีกหนึ่งข้อเพื่อเพิ่มความเข้าใจนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัด จากโจทย์ 47,892 บวก 14,424 บวก 6,854 เราก็แบ่งกลุ่มจำนวนที่ 1 จำนวนที่ 2 และจำนวนที่ 3 ขั้นที่ 1 นำจำนวนที่ 1 บวกจำนวนที่ 2 เราก็เอามาเขียนตั้งบวก โดยเขียนให้ตรงหลัก เขียนหลักเดียวกันให้ตรงกัน และวิธีหาคำตอบ การเขียนคำตอบก็เวลานักเรียนบวกหลักไหนคำตอบก็ต้องเขียนในหลักนั้นนะคะ และที่สำคัญเวลาทำแบบฝึกหัด นักเรียนจะต้องทำด้วยตัวเองไม่ใช้เครื่องคิดเลขนะคะ ทำไมคุณครูถึงรู้ว่านักเรียนใช้เครื่องคิดเลข เพราะเวลานักเรียนเขียนคำตอบ นักเรียนจะเขียนคำตอบไม่ตรงหลัก และไม่แสดงตัวทด นั่นหมายความว่านักเรียนกำลังใช้เครื่องคิดเลขในการหาคำตอบนะคะ ฉะนั้นให้เราทำด้วยตัวเอง เป็นการฝึกนะลูก ยิ่งเราฝึก ด้วยตัวเองเท่าไหร่เราก็จะเกิดความชำนาญมากขึ้นนะคะ เรามาบวก 2 บวก 4 ได้ 6 9 บวก 2 ได้ 11 ใส่ 1 ทด 1 8 บวก 2 ได้ 8 บวก 4 ได้ 12 บวกตัวทดอีก 1 ก็เป็น 13 ใส่ 3 ทด 1 7 บวก 4 ได้ 11 บวกตัวทดอีก 1 ได้ 12 ใส่ 2 ทด 1 4 บวก 1 เป็น 5 บวกตัวทดอีก 1 เป็น 6 ทีนี้เราได้คำตอบของขั้นที่ 1 แล้วใช่ไหมคะ ฉะนั้นคำตอบของขั้นที่ 1 ก็จะกลายเป็น ตัวตั้งของขั้นที่ 2 และนำจำนวนที่ 3 มาบวกต่อ เราก็เริ่มบวก 6 บวก 4 ได้ 10 ใส่ 0 ทด 1 1 บวก 5 ได้ 6 บวกตัวทดอีก 1 ก็ได้ 7 ใช่ไหมคะ 3บวก8ได้11ใส่1ทด1 2บวก6ได้8บวกตัวทดอีก1ได้9 6ไม่มีตัวบวกเราก็ชักลงมา จากนั้นเราได้คำตอบในขั้นที่2แล้วแสดงว่าคำตอบในขั้นที่2นี่คือคำตอบของการบวกของ3จำนวนนี้เราก็นำมาเขียนสรุป ดังนั้น 47,892 บวก 14,424 บวก 6,854 เท่ากับ 69,170 และนำไปตอบเป็นตัวเลขไทยนะคะ ต่อไปเรามาดูสมบัติของการบวก อันนี้คุณครูอาจจะยังไม่ได้เกริ่นนำตั้งในขั้นตอนแรกเนาะ สมบัติของการบวกนะคะ การบวกจะมีการสลับที่เราสามารถสลับเปลี่ยนจำนวนที่อยู่ข้างซ้ายและข้างขวาของเครื่องหมายบวกได้โดยที่ผลลัพธ์ยังคงเท่าเดิมนะคะนักเรียนเห็นโจทย์ใช่ไหมคะ คุณครูกำหนดมาให้4โจทย์ ซึ่งแต่ละจำนวนในโจทย์เนี้ยจะซ้ำกันทั้งหมด จะเหมือนกันทั้งหมดเพียงแต่สลับตำแหน่งกันอยู่ ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะคะ 47,892 ตัวนี้ก็ 47,892 นะคะ 14,424 ตัวนี้ก็มี 14,424 6,854 6,854 ใช่ไหมคะ จำนวนเหมือนกันทั้ง4โจทย์ เพียงแค่สลับตำแหน่งกันอยู่ แต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือผลลัพธ์หรือคำตอบนะคะ นี่เป็นสมบัติของการบวก เราจะนำจำนวนไหนบวกกันก่อนก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเอาจำนวนแรกบวกจำนวนที่2เสมอไป เราอาจจะเอาจำนวนแรกบวกจำนวนที่3ก่อน แล้วเอาจำนวนที่2ไปบวกในขั้นตอนที่2ผลลัพธ์ที่ออกมาก็จะมีค่าคงเดิมเสมอนะคะ ต่อไปเป็นกิจกรรมของวันนี้ คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ในเล่มนี้เนาะ ในเล่มนี้ หน้าที่ 21 22 และ 23 นะคะ ทำลงไปในหนังสือแบบฝึกหัดเลย และให้นักเรียนถ่ายภาพขณะที่กำลังทำแบบฝึกหัดส่งลงในไลน์กลุ่มเพื่อเป็นการเช็คชื่อนะคะคุณครูย้ำอีกหนึ่งรอบว่าเราจะต้องคิดด้วยตัวเองไม่ใช้เครื่องคิดเลขในการคิดนะคะ และเราตั้งหลักให้ตรงกันคำตอบก็ให้ตรงหลักที่เราบวกสำหรับวันนี้คุณครูบอกไว้แค่นี้ก่อน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ